สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ Nong Wray พาทุกท่านเข้าสวนค่ะทุกคน เข้าสวนทำไมนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา เอาแปลงผักนะคะที่เป็นพลูคาวนะคะ หรือว่าคาวตองออกค่ะทุกคนคะ นี่ค่ะ เรามาถึงแปลงกันแล้วนะคะ ทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นพลูคาวนะคะ หรือว่าคาวตองนั่นเองค่ะทุกคน ก็คือเยอะมากๆนะคะ นี่ก็แบ่งปันเพื่อนบ้านนะคะ แล้วก็เพื่อนนะคะ เนาะที่ใครที่เข้ามานะคะ ที่เรารู้จักนะคะ มาแล้วก็ให้เขาช่วยเก็บไปกินค่ะทุกคน เพราะว่ามันเยอะมากนะคะนี่ค่ะ ก็คือดง เป็นดงเลยค่ะทุกคน ดงพลูคาวนั่นเองค่ะทุกคนค่ะ ก็เลยวันนี้นะคะ มีช่างมาด้วยนะคะ เขาได้ไปจากเพื่อนแม่น้องนะคะ ไปกินบอกว่าอร่อยนะคะ ทุกคน แล้วก็เลยจะขอไปอีกนะคะ ทุกคน เราก็จัดให้ค่ะทุกคน เราก็มีความใจดีอยู่แล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าความจริงแล้วไม่ใช่เลยนะคะ เราเน่ะตั้งใจจะเอาออกตั้งแต่เมื่อวานแล้วค่ะ แต่คราวเนี้ย งานเราเยอะนะคะ ทุกคนก็เลยไม่ได้มาเอาออกนะคะ ทุกคนก็เลยวันนี้เราจะมาเอาออกนะคะ จากแปลงนี้นะคะ ที่มีบล็อก ที่เป็นวางกั้นเป็นแปลงผักตรงนี้นะคะ ทุกคนเราจะเอาออกนะคะ เราก็จะมาถอนออกถางออกนะคะ ทุกคนเราก็จะเอาตัวที่เราเอาออกนี่แหละค่ะ แบ่งเขาไปกินด้วยนะคะ ไปกินก็ได้ไปปลูกก็ได้ค่ะ แบ่งๆกันไปนะคะ นี่ค่ะทุกคน ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแม่น้องจะขออนุญาตตั้งกล้องนะคะ นี่ค่ะ เราก็สามารถถอนเอาได้เลยนะคะ ทุกคนถอนออกแบบนี้ได้เลยเนาะเพราะว่าเราจะเอาเขาออกอยู่แล้วนะคะ บางอันเราก็จะขุดเป็นรากออกมาด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็บางส่วนนะคะ เราก็จะ หักเอาเนาะ ข้างๆนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนเขาก็เอาไปปลูกได้นะคะ ทุกคน แบ่งกันไปนะคะ ทุกคนค่ะ เอาไปกินก็ได้เอาไปปลูกก็ได้ค่ะ ทุกคน รากติดมานะคะพลูคาวหรือคาวตองนะคะ ก็ มีคุณประโยชน์นะคะ เป็นผักชนิดหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็เป็นทั้ง สมุนไพรด้วยเหมือนกันค่ะทุกคน แต่ว่าเขาก็จะมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของเขามากๆเลยนะคะ ทุกคนก็จะมีตามชื่อเลยเนาะออกคาวๆสักหน่อยค่ะทุกคน แต่ใครที่กินเป็นนะคะ ก็จะบอกว่าเขาอร่อยค่ะทุกคน นี่แม่น้องก็จะถอนออกนะคะ เราแค่ไม่ถอนอย่างเดียวนะ แล้วแม่น้องก็จะขุดเอารากเขาออกด้วยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเราไม่อยากให้เขามาแปลงนี้ค่ะ ทุกคน แค่พื้นที่ตรงนู้นนะคะ ทุกคนก็เหลือเฟือแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ก็จะมีทั้งใบงามไม่งามไปนะคะ เขาจะกิน แบบว่า ยังไงดีอะเขาจะกินแบบ เออเขาจะกินก็ให้เขาเขาเลือกเอานะคะ ทุกคนอ้าว พูดผิดพูดถูกแล้วค่ะทุกคน ช่วงนี้ฝนไม่ตกนะคะ ทุกคน ฝนไม่ตกก็จะมีต้นงามไม่งามนะคะ ทุกคนค่ะ คนที่ชอบนะคะ ก็จะบอกว่าเขาหอมนะคะ ทุกคนแล้วก็อร่อยด้วยอย่างเช่นแม่น้องนะคะ ทุกคน กินกับอะไรอร่อยนะคะ ทุกคนสำหรับแม่น้องนะคะ ก็จะกินกับเรียกว่าก้อยนะคะ ก้อยก็แซ่บนะคะ ทุกคนแล้วก็ลาบนะคะ ตามลำดับมานะคะ ลาบแล้วก็ ส้มตำค่ะ เรามาลองทานกับส้มตำตอนหลังมานี้นะคะ ก็อร่อยค่ะทุกคน เราก็ถอนไปเลยค่ะทุกคน เยอะมากๆค่ะทุกคนค่ะดูค่ะ เยอะมากๆเลย ตอนนี้แม่น้องก็จะนำจอบนะคะ หรือเสียมขุดขึ้นมาก่อนค่ะทุกคนเพราะว่าดินค่อนข้างแน่นค่ะ ช่วงนี้ฝนไม่ตกเลย แล้วก็เดี๋ยวแม่น้องจะขุดออกมานะคะ แล้วก็เราค่อยๆดึงเอานะคะ ทุกคนประมาณนี้จ้า นี่ค่ะ ทุกคนเราก็จะขุดแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ดึงออกมาเนาะ อึ๊บ นี่ค่ะ ก็ดึงออกมาแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ส่วนที่งามๆเราก็นำไปกินนะคะ ทุกคนนำไปทานค่ะ นี่ค่ะ ยังเหลืออีกเยอะเลยค่ะ ทุกคน คือเขางอกเลื้อยไปเรื่อยนะคะ เยอะมากค่ะทุกคน เนี่ยแปลงนี้แม่น้องเคยเอาออกแล้วนะคะ ทุกคน เคยเอาออกแล้ว แต่ว่าเขาก็ มีที่รากเขาเคยเลื้อยมาแล้วนะคะ ทุกคน เขาเคยงอกบ้างแล้วนะคะ แล้วเขาก็เลยแบบงอกขึ้นมาใหม่ค่ะ ทุกคน ตอนที่เขางอกขึ้นมาใหม่ๆเลยนะคะ ทุกคนเขา งามมากๆเลยนะคะ ทุกคน เนี่ยดูรากของเขานะคะ เนี่ยค่ะ ช่วงนี้ไม่มีฝนด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ บางใบก็จะงามไม่งามนะคะ ทุกคนเนี่ย โอ้เยอะมากๆเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้นี่กอง กองเยอะเลย แล้วตอนนี้ก็แดดร้อนมากด้วยค่ะทุกคนคะ แต่เราก็ไม่หวั่นนะคะทุกคน เพราะว่าเรา อยากได้คลิปให้พี่ๆได้ชมกันด้วย แล้วเราก็ จะได้แบ่งเข้าไปด้วยนะคะทุกคน อึ๊บ อุ้ยทุกคนอุ้ยแม่น้องเกือบโดนพริกอ่ะ เกือบโดนต้นพริกเลยเนี่ย ไปชุบหนึ่งแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะอ้อมอ้อมต้นพริกก่อน เพราะว่าเดี๋ยวรอตอนเย็นค่ะค่อยค่อยขุดต้นพริกออกนะคะเนี่ยต้นพริก มีอยู่ในอยู่ในแปลงนี้ด้วยนะคะหนึ่งต้นนะคะให้ผลผลิตเรามา หลายรอบแล้วนะคะที่แม่น้องเก็บนะคะ เดี๋ยวเราจะไว้ไป ขุดไปปลูกในกระถางก็ได้เนาะ เนี่ยค่ะต้นพริกตรงนี้นะคะ ปึ๊บ เนี่ยตอนนี้ก็มีติดลูกด้วยนะเนี่ยค่ะก็เพิ่งเก็บ ใส่ต้มปลาเมื่อเช้าด้วยนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ ยังมีเหลือนิดหน่อยแต่ก็กำลังมีแบบออกดอกบ้างอยู่ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะมีผลเล็กๆนะคะออกอยู่ค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยต้นเขาอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนเนี่ยเกือบแล้วนะคะเมื่อกี้เฉาะไปเฉาะหนึ่งละ สับไปเฉาะหนึ่งละ แต่ความจริงแล้วตรงแปลงนี้เมื่อวานนี้จะมีต้น กะเพราด้วยนะคะสองต้นเป็นกะเพราแดงนะคะแต่แม่น้องถอนออกไปแล้วนะคะทุกคน ต้นใหญ่ใหญ่ ตรงนี้ก็มีอีกนะคะเป็นต้นโหระพาค่ะทุกคนเนี่ยอยู่ตรงนี้ เป็นโหระพาที่งอกเองเกิดเองนะคะทุกคน โอ้ต้นพริกนะคะ เกือบแล้วนะคะ เดี๋ยวกบๆเขาไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวค่อยตอนเย็นๆนะคะเราค่อยมาขุดเอาเขาไป ไปปลูกในกระถางค่ะทุกคนคะ และนี่ค่ะทุกคนตอนนี้ก็ เสร็จแล้วค่ะทุกคนสำหรับแปลงนี้นะคะก็จะเห็นที่แบบว่ามี เข้ามาสักหน่อยเนี่ยนะคะก็คือนอกแปลงนะทุกคนแต่คือต้นเขางามอ่ะเนาะเขาก็เลยแบบว่า เข้ามาในแปลงด้วยนะทุกคนนะ เราต้องหาอะไรมา ขึงนะคะ <laughs> ขึงไว้ขึงไว้นะคะเนี่ยค่ะทุกคน แบบนี้เนาะเนี่ยค่ะแปลงนี้พรวนดินเสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคนเราก็ โอ้ยเสียใจนิดนึงนะคะก็เราก็โดน พี่ไส้เดือนเขานะคะไปหลายตัวเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะเสร็จเรียบร้อยจ้ะ เนี่ยค่ะมาดูผักที่เราได้นะคะทุกคน ผักที่เราได้ก็กองอยู่ตรงนี้เลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ได้เยอะมากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ ก็แบ่งปันนะคะ ทุกคนแบ่งปันด้วยแล้วก็จะเก็บไว้เองด้วยสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวไว้ เอ่อไว้ทานด้วยนะคะ เอ๊ะแล้วเราจะเก็บไว้ทำไมนะคะ <laughs> ในสวนเราก็ยังมีอีกเยอะนะคะ ลืมไปค่ะทุกคนอ่าเนี่ยค่ะ เดี๋ยวช่างมาซ่อมแซมบ้านให้แม่น้องอยู่นะคะ ก็เขาอยากได้ด้วยนะคะเนี่ยจะแบ่งเขาให้แล้วแล้วก็อาอาจมีใครอยากได้อีกก็แบ่งไปอีกค่ะทุกคนเนี่ยค่ะ เยอะมากๆค่ะทุกคนก็แม่น้องขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ก็พาเข้าสวนนะคะมา ขุดเอาต้นพลูคาวออกจากแปลงนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวไว้ปลูกผักกันค่ะเพราะว่าช่วงนี้ฝนก็เริ่มลดน้อยลงแล้วนะคะ อีกไม่นานก็จะเข้าหน้าหนาวเนาะทุกคนเนาะ อืมแล้วก็เดี๋ยวไว้เตรียมปลูกผักนะคะ ทุกคนประมาณนี้จ้ะก็ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับคลิปนี้แม่น้องขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ